สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกๆคนด้วยครับผม วันนี้ผมจะพาท่านมาที่ สวนฟักทองนะครับ มาอัปเดตฟักทอง เจ็ดสิบ วันครับ ฟักทองเขาเรียกว่าฟักทองหนังคางคกครับ คือ หนังเขาจะขรุขระนะครับเนี่ยเหมือนหนังคางคกนะครับ เขาก็เลยเรียกกันว่าฟักทอง หนังคางคกนะครับ ปลูกเอาไว้สองไร่ครับพี่น้อง ได้เจ็ดสิบวันแล้วครับ มาอัปเดตให้ท่านได้ชมครับ อันนี้เป็นภาพที่ตอนที่ผมปลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะมี ภาพนะฮะคลิปที่ผมปลูกเริ่มปลูกนะครับ เก็บภาพมาให้พี่น้อง ได้ชมนะครับ ในเบิงน้ำกันนะครับพี่น้องนะครับ ปลูกแบบไม่ได้คลุมผ้าพลาสติกนะครับ ปลูกแบบง่ายๆนะครับ ปลูกแบบลงดินเลยนะครับ เมล็ดก็ไม่ได้หยอดถาดนะครับ เมล็ดเอามาหยอดลงหลุมเลยนะครับ ปลูกที่หลุมปลูกลงดินนะครับ ก็ใช้ระบบน้ำหยดนะครับ ปกติหน้าฝนนี่ไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่ก็ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเดินเอาไว้เป็นงั้นแหละครับ เพราะว่า ช่วงก่อนหน้านี้ฝนแรงนะครับ ก็เลยจะเป็นต้องใช้นะฮะ จริงๆแล้วถ้าฝนดีนะครับ ตกตกตกตามฤดูกาลก็ไม่จำเป็นต้องใช้ สายน้ำนะครับ แต่ว่าปีนี้ฝนมันแรงนะครับ ก็เลยต้องใช้นะครับ มาดูภาพนี้ครับ พรวนดินนะครับ ไถดินนะแล้วก็ตากแดดไว้นะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ด วันนะครับ จากนั้นเราก็มายกแปลงนะครับ มายกแปลงห่างกันประมาณ สามเมตรนะครับ เพราะว่า ฟักทองนะฮะ พันธุ์หนังคางคกเนี่ยเขาเป็นลูกที่ไม่ใหญ่นะครับ เป็นลูกที่น้ำหนัก ใหญ่สุดอยู่ที่ ห้าโลนะครับ เพราะฉะนั้นแปลงก็ประมาณนี้นะครับ ห่างกันประมาณสามเมตรนะครับ ความห่างของต้นระหว่างต้นก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเมตรเอ่อเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ก็ขึ้นอยู่นะกับ หลายๆคนหลายท่านนะครับ บางสวนก็อาจจะห่างวันนี้หรือว่าถี่กว่านี้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าพันธุ์นี้นะพันธุ์หนังคางคกเนี่ย เขาเป็นพันธุ์ที่ไม่ใหญ่นะครับ ลูกใหญ่สุดก็อยู่ที่ประมาณห้าโลนะครับไม่เกินหกโลนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะปลูกถี่ได้นะครับ ส่วนท่านที่ ปลูกพันธุ์อื่นๆนะครับฟักทองมีหลายสายพันธุ์นะฮะ พันธุ์อื่นๆที่ เขาลูกใหญ่นะฮะอย่างเช่นพันธุ์ทองอำไพนะครับ ลูกเขาจะใหญ่มากนะครับอยู่ที่ เจ็ดแปด โลนะฮะ ถ้าเป็นพันธุ์ทองอำไพก็ปลูก ระหว่างแปลงก็จะอยู่ที่สามเมตรห้าสิบถึงสี่เมตรนะครับ ความห่างระหว่างต้นก็จะอยู่ที่ แปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะครับอันนั้นเป็นพันธุ์ใหญ่นะครับพันธุ์ทองอำไพนะฮะ แต่สำหรับพันธุ์นี้พันธุ์หนังคางคกเป็นพันธุ์ที่ไม่ใหญ่นะครับ ก็สามารถที่จะปลูกถี่ได้นะครับ บางท่านก็สองเมตรห้าสิบนะครับบางท่านก็สามเมตรแต่ว่าผมปลูกที่สามเมตรนะครับ ราคาขายส่งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ หกบาทเจ็ดบาทนะครับ ขายอยู่ที่ สวนนะครับ พ่อค้าคนกลางนะฮะก็อยู่ที่ ประมาณนี้แหละครับ พี่น้องเรา บางท่านบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไปซื้อที่ตลาดนะฮะตามตลาดสดต่างๆนี่ทำไมราคาไปอีกแบบหนึ่ง อันนั้นราคาตามท้องตลาดนะครับก็ไปอีกแบบนะฮะแต่ว่าราคาที่เราขายอยู่ที่สวนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็ไม่ค่อยจะได้ราคาสักเท่าไหร่นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าเรา ขายแพงนะฮะ พ่อค้าที่เขามารับซื้อที่จะไปขายต่อนะฮะไปส่งต่อให้กับตลาดใหญ่เขาก็ เอ่อ ไม่คุ้มราคาเขาอะนะครับเพราะฉะนั้นราคาก็ต้องเผื่อเขาเผื่อเราเผื่ออยู่กันได้เราก็ขายนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวของฟักทองนะครับก็จะอยู่ที่ แปดสิบถึงแปดสิบห้า วันนะครับ บางท่านก็เลยไปถึง เก้าสิบ วันนะครับอยู่ที่ประมาณนี้นะครับโดยทั่วไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ